พามาดูสะเดามันทวายยอดแดงครับ หลังจากที่ทำการแก้ปัญหาเรื่องสภาพดินรอบๆต้นที่ร้อนมากในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเคยวัดที่อุณหภูมิประมาณ ห้าสิบ องศา นอกจากดินที่ร้อนแล้วเนี่ยสภาพดินเนี่ยมันจะแน่นทึบ หลังจากที่ทำการปรับไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยต้นสะเดามีการแตกกิ่งก้านสาขา แตกใบอ่อนจนผิดหูผิดตาเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปก่อนที่ผมจะทำการปรับปรุงดินนะครับ ต้นสะเดามันทวายยอดแดงเนี่ยมีสภาพก่อนหน้านี้เป็นยังไง ถ้าให้ผมสรุปสภาพของต้นสะเดาก็ต้องบอกว่ากลัวว่าจะไม่รอดแล้งเลย ดูจากสภาพต้นแล้วเนี่ยจะสลดมาก โดยเฉพาะหลังจากที่กลับมาดูรอบใหม่ หลังจากที่เราให้น้ำไปหนึ่งสัปดาห์ พอกลับเข้ามาอีกทีเนี่ยดูสภาพของต้นสะเดามันจะสลดแล้วไม่มีการแตกกิ่งก้านสาขาหรือว่าแตกใบใหม่เลย เดี๋ยวมาดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมทำการปรับปรุงดินไปครบหนึ่งเดือน เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับว่าการแตกกิ่งก้านสาขาเนี่ยเป็นยังไง ผมรดน้ำสัปดาห์ละครั้งเหมือนเดิมนะครับ ตัวช่วยของผมก็คือแกลบหมักซึ่งผมผสมกับเชื้อราดี แต่รุ่นนี้เนี่ยผมจะใส่ผงถ่านลงไปด้วย แล้วก็ใส่มูลสัตว์ที่ผ่านการหมักแล้ว เอาไปผสมร่วมกันด้วย ผมก็เอาไปโรยรอบๆต้นแหละครับ แล้วก็ทำการพรวนดินใหม่ เพื่อต้องการคลุกเคล้าให้ทั่วถึงกัน แล้วผมก็คลุมฟาง ปิดด้วยผ้าคลุมดินอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันการระเหยของน้ำในช่วงเวลากลางวัน ตอนนี้เดือนเมษาผ่านสงกรานต์ไปเรียบร้อยแล้ว ยังไม่เจอฝนมาหลายเดือนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดความชื้นบริเวณรอบต้นดูว่าจะเหลือสักเท่าไหร่ หลังจากที่ผมให้น้ำไปครบหนึ่งอาทิตย์ ตอนนี้ความชื้นที่ผมวัดเนี่ยอยู่ในสภาพที่หนึ่งกว่าๆขึ้นไป ซึ่งตัวเลขหนึ่งถึงสามเนี่ยเป็นตัวเลขที่มีในดินมีความชื้นแต่มีความชื้นน้อย ตัวเลขยิ่งมากขึ้นความชื้นในดินก็ยิ่งมากขึ้นด้วย ต้นนี้มีความชื้นถึงเลขสอง ก็แสดงว่าความชื้นที่เหลือเนี่ยบริเวณใต้ดินยังมีความชื้นอยู่บ้าง เพียงพอกับต้นไม้ที่ทนแล้งได้ แสดงว่าการรดน้ำอาทิตย์ละครั้งเนี่ยเพียงพอ แต่ต้นไม้ที่ต้องการน้ำมากกว่านี้เราก็ต้องหาตัวช่วยนะครับ อาจจะต้องเพิ่มระบบน้ำหยดที่ทำง่ายๆขึ้นมาเอง ก็ขึ้นอยู่กับสภาพความแห้งแล้งของพื้นที่ของเราด้วย รวมถึงพืชที่เราจะปลูกว่าเราจะต้องปลูกพืชให้เหมาะกับสภาพพื้นที่ของเรา และอาจจะต้องหาตัวช่วยหลายๆตัวช่วย แต่หนึ่งในวิธีที่ผมใช้แล้วได้ผลตอนนี้มากที่สุดก็คือใช้แกลบหมักผสมเชื้อราดีตัวนี้แหละครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ